ไม่มากเท่าไอ้ธาตุ ในฝ่ายธรรมะ หมายความว่าหรือพูดได้ว่า ถ้าอะไรเป็นสิ่งที่มนุษย์รู้จักได้ในฐานะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นสิ่งที่รู้จักได้อย่างหนึ่งแล้วก็มันเป็นธาตุทั้งนั้น เพราะว่าสิ่งนั้นเมื่อค้นลงไปแล้วมันก็จะพบไอ้จุดสุดท้ายของมันที่ว่ามัน ทำหน้าที่อะไรโดยลักษณะอย่างไร เพราะนั้นมันจึงน่าหัว เอาอะไรตั้งแต่ว่า ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ซึ่งเป็นฝ่ายวัตถุธาตุ แล้วก็มีธาตุ เวทนา เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขาร ธาตุวิญญาณธาตุ กระทั่งว่าธาตุสุขธาตุทุกข์ธาตุไม่สุขไม่ทุกข์ กระทั่งว่าธาตุหญิงธาตุชาย กระทั่งว่าธาตุตาธาตุหูธาตุจมูกธาตุลิ้น ธาตุกายธาตุใจและข้างนอกก็เป็นรูปธาตุ สัทธธาตุคือธาตุรูปธาตุเสียงธาตุกลิ่นธาตุรสธาตุโผฏฐัพพะธาตุธรรมารมณ์ นี่ที่มัน ทำหน้าที่มันก็เป็นผัสสะธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ ถ้ามันเป็นสุข การรู้สึกที่เป็นสุขมันก็มาแต่สุขธาตุถ้ามันเป็นทุกข์ มันมาแต่ทุกขธาตุอทุกขมสุขธาตุ หรือจะแยกเป็นห้าเป็นโสมนัสธาตุโทมนัสธาตุ อุเบกขาธาตุอันนี้ แล้วแต่จะยกอะไรขึ้นมา พิจารณา สิ่งนั้นภายใต้นั้นส่วนลึกสุดของมันเป็นธาตุชนิดหนึ่ง ธาตุตาธาตุหูธาตุจมูกธาตุลิ้นนี่ คือว่าตาเนี่ย มันประสุดอยู่ที่ธาตุตา ซึ่งมันจะมีประจำอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าตาธาตุตามันก็ทำหน้าที่ของมันได้เมื่อมันได้เหตุปัจจัยครบถ้วนเนี่ย มันก็เห็นได้ ธาตุหูเหมือนกัน แต่เหตุปัจจัยของมันครบถ้วนมันก็ได้ยินได้ เหตุปัจจัยในที่นี้ก็คือไอ้ส่วนที่เป็นรูปธาตุ ที่เป็นที่ตั้ง เช่นไอ้ตานี่ มันก็มี ระบบประสาท ระบบประสาทมันก็ตั้งอยู่ที่เนื้อหนังที่เป็นใน ก้อนตาเป็นเนื้อตา เป็น ทางร่างกายนะฝ่ายร่างกาย และปัจจัยอื่นๆก็ครบหมดแล้วแล้วก็ธาตุตา ซึ่งมันมีอยู่ในนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันคือเห็นได้ นี่ให้พูดเป็นที่เข้าใจสักทีหนึ่งก่อนว่า คำว่าธาตุน่ะในภาษาธรรมะมันแปลกอย่างนี้มันแปลกจากที่เคยได้ยิน ได้ศึกษากันมาอย่างนี้ เราเรียนวิทยาศาสตร์สมัยนี้มันก็มีแต่ธาตุทางวัตถุ กลายเป็นธาตุทางวัตถุ ธาตุทางเคมีทั้งหลายหมด ไม่เคยได้ยินว่าธาตุตาธาตุหู ไม่ได้ยินว่าธาตุสุขธาตุทุกข์ไม่ได้ยินอะไรอีกหลายหลายธาตุ ธาตุจิตแต่นี้ก็ไม่ได้เคยได้ยิน แต่รู้ว่าในทางธรรมะนี่เขามันเป็นธาตุหมดไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ ความหมายว่ามันเป็นอันสุดท้าย ที่เราจะแยกออกไปได้การแยกออกไปแยกออกไปแยกออกไปมันก็ไปสุดอยู่ตรงจุดที่เรียกว่า ธาตุ แล้วก็ไม่ต้องแยกอีกต่อไปไม่จำเป็นที่ต้องแยกอีกต่อไป เรียกมันเสียว่าธาตุธาตุหนึ่งก็แล้วกัน ทางการศึกษายุคปัจจุบัน นี้มันก็มีแต่เรื่องทางวัตถุ แต่ทางฝ่าย ธรรมะนั้นมันมีเรื่องทางจิต คือมีธาตุทางจิตด้วย แล้วยังมากไปกว่านั้นอีกคือไม่ใช่วัตถุไม่ใช่จิต เช่นนิพพานธาตุ ไม่ใช่ธาตุทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุของ นิพพานเรียกว่านิพพานธาตุ แล้วยังแบ่งแยกได้เป็นหลายลักษณะ แม้ที่สุดแต่ ความว่าง สุญญตานั่นน่ะ นี่ว่าว่าง ก็เรียกว่าเป็นธาตุชนิดหนึ่งเลยเหมือนกัน ความหมายอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งมันก็เป็นธาตุอย่างหนึ่งหนึ่ง มันจึงไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ ที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็อย่างที่พูดถึงทั่วไป ที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเช่นนิพพานนี่ก็เป็นธาตุ นั่นแต่ความว่างจากสิ่งทั้งปวงก็ยังเป็นธาตุ มีเข้าใจข้อนี้กันก่อน เรื่องจะมีธาตุ เป็นธาตุ แต่ละธาตุ ทำอะไรไม่ได้ตามลำพังต้องรวมกันกับธาตุอื่น แล้วต้องมีเหตุปัจจัย เพียงพอ เช่นว่าธาตุตาเนี่ย มันก็เห็นไม่ได้ถ้ามันไม่มีธาตุรูปที่จะเข้ามา เนื่องกันกับตา พอตาถึงเข้ากับรูป รูปธาตุเป็นรูปธาตุตาก็เป็นจักษุธาตุ แล้วมันทำให้เกิดหน้าที่หรือว่าปรากฏออกมาเป็น วิญญาณธาตุ คือวิญญาณ ธาตุวิญญาณที่มันมีอยู่ ตามธรรมชาติมันก็ปรับตัวขึ้นมาเป็น วิญญาณเป็นวิญญาณที่จะทำหน้าที่รู้สึกที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้น แม้แต่วิญญาณนั้นมันก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งเหมือนกัน ธาตุทั้งหลายนี่เตรียมพร้อมอยู่ เรียกว่าอยู่ในที่ทั่วไปก็ได้ แต่มันจะยิ่งกว่านั้นเสียอีกคือธาตุทั้งหลายเต็มไปหมด ถ้าสรุปเหลือแต่สองก็คือว่าธาตุที่มีการปรุงแต่งเรียกว่าสังขตธาตุ ธาตุที่เป็นได้เองไม่มีการปรุงแต่งเรียกว่าอสังขตธาตุ อสังขตธาตุ นี่บางทีก็เรียกว่าวิสังขาร ไอ้สังขตธาตุที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งนั้นบางทีก็เรียกว่าสังขาร นั่นคำว่าสังขารในที่นี้กว้างหมดไม่ยกเว้นอะไร ทุกสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา เรียกว่าสังขารหมด เนี่ยการแบ่งสิ่งทั้งปวง ในทางธรรมะ ก็จะแบ่งเป็นสองธาตุ ธาตุที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมีการปรุงแต่งรวมกันอยู่หลายๆอย่างนี่เรียกว่า สังขตธาตุ ได้แก่ทุกสิ่งยกเว้นพระนิพพานอย่างเดียว ส่วนพระนิพพานนั้นเป็นอสังขตธาตุ ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง อยู่ในสภาพที่ไม่อาจจะปรุงแต่งไม่อาจจะถูกปรุงแต่งหรือไม่อาจจะปรุงแต่งสิ่งใด จึงเรียกว่า วิสังขาร ไม่มีสิ่งใดปรุงแต่งนิพพานแต่นิพพานก็ไม่ปรุงแต่งสิ่งใด อะไรทำหน้าที่อย่างนี้ก็จัดเป็นวิสังขารคืออสังขตะ ฝรั่งก็มีสองคำที่พอจะคล้ายๆกันแต่จะเอาว่า คล้ายกันทีเดียวมันก็ไม่ได้หรอกเพราะมัน คือมันไม่เท่ากันน่ะไอ้ความรู้สมัยใหม่กับความรู้แบบโบราณเขานั่น ก็เรียกว่าสิ่งที่มีปรากฏการณ์ ที่มนุษย์สัมผัสได้สัมผัสโดยตาหูจมูกลิ้นกายใจได้นั่นสิ่งที่มีปรากฏการณ์ นี่คล้ายๆกับว่าสังขตธาตุน่ะ เรียกเป็นภาษานั่นว่า phenomenon phenomenon ถ้าเป็นพหูพจน์ว่า phenomena ถ้าเป็นเอกพจน์ว่า phenomenon ไอ้ phenomenon นี่คือ สิ่งที่มีลักษณะต่างๆเหมือนกับคำว่าสังขตธาตุ หรือสังขาร คือมันเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง มีปัจจัยกระทำได้มีอะไรกระทำแก่มันได้ ที่นี่มีสิ่งหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามโดยประการทั้งปวงกับ phenomenon เขาเรียกว่า noumenon noumenon ผมอ่านดูแล้วรู้สึกว่านี่มันจะเหลือมันจะมีคู่นี้มีคำคู่นี้ ที่จะพอเปรียบกันได้กับคำว่าสังขตะและอสังขตะ สังขตธาตุและอสังขตธาตุ คือสิ่งที่มีอะไรปรุงแต่งได้สัมผัสได้รู้สึกได้ โดย การสัมผัสธรรมดาของคนเราเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งซึ่ง ตรงกันข้ามโดยประการทั้งปวง จนเรียกว่ามันไม่ต้องการไม่เกี่ยวข้องกับมนุษย์หรือมันจะไม่ต้องมายุ่งกัน แต่เขาก็มี การพูดถึงสิ่งนี้ มันเป็นการพูดโดยการคำนวณทางปรัชญาก็ได้ โดยถือว่าเมื่อสิ่งชนิดนี้มีอยู่สิ่งที่ตรงกันข้ามมันก็จะต้องมีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็จึงมีคำว่า phenomena กับ noumenon แล้วก็มีลักษณะเหมือนกันนะ อสังขตะหรือ noumenon นี่จะมีแต่เพียงเดียวไม่มีพหูพจน์ แต่ถ้ามันเป็นสังขตะ มากมายนับไม่ไหวมันจึงมีศัพท์สำหรับพหูพจน์